นี่ก็จะเป็นการต่อวงจรของ assignment หนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นรูปวงจรที่ผมทำการต่อนะครับ ครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการ วัดวัดว่าความ ว่าแหล่งจ่ายที่เราจ่ายมา เอ่อเท่าเท่ากับ ห้า โวลต์ไหมซึ่งก็ตรง แล้วก็เป็นความถี่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์โดยใช้เครื่อง function gen นะครับในการกำหนด แล้วก็เป็นความถี่ของ sine wave ครับ ต่อมาผมจะทำการวัดแรงดันตกคร่อมนะครับ ของแต่ละตัวในวงจรนะครับ โดยเริ่มจากที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง แรงดันที่ได้จะเป็น หนึ่งจุดห้าหนึ่ง นะครับ ต่อไปแรงดันของ ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง ก็จะเป็น สี่จุดเก้าหก นะครับ ส่วนของ ซี สอง ซี สอง จะเป็น สี่จุดเก้าสาม ซี สาม ซี สาม จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ต่อไปส่วนของ อาร์ สอง นะครับ อาร์ สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์เก้า ครับ เนื่องจากมันขนานกับตัวของ อาร์ สาม เอยตัวของ ซี สาม นะครับ ครับ อ่าปิดเลย